สวัสดีครับผมอนุชานุจันทร์ครับวันนี้ครับขออนุญาตปิดการขายหนึ่งรายการนะครับเป็นรถขุดไซส์สี่ตันยี่ห้อคูโบต้า เค ศูนย์สี่ศูนย์ นะครับหมายเลข lot number เอ็น โอ หนึ่งห้าเก้าแปดนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับสำหรับท่านผู้รับชมในผมพาท่านไปรับชมพร้อมกันไปกันเลย เอานะครับสำหรับรายการนี้นะครับก็ถือว่าปิดการขายนะครับอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับสำหรับเลข lot number เอ็น โอ หนึ่งห้าเก้าแปดนะครับสำหรับรายการนี้เราจะส่งไปแก่ลูกค้าจังหวัดเพชรบูรณ์ คือลูกค้านะครับได้โทรศัพท์เข้ามาคุยนะครับแล้วก็รวมไปถึงนัดกันมาดูรถนะครับอาจจะดึกนะครับช่วงเวลานั้นที่ผมจำได้คือผมเพิ่งรู้สึกว่ากำลังจะกลับจากเดินทางจากกรุงเทพนะครับคือลูกค้าขอดูน่าจะมาสักหนึ่งทุ่มนะครับก็คือได้มาเจอกันได้มาพูดคุยกันแล้วก็ได้ชอบนะครับรายการของเราก็คือเป็นคูโบต้า เค ศูนย์สี่ศูนย์ รายการนี้นะครับเลข lot number เอ็น โอ หนึ่งห้าเก้าแปดนะครับก็คือได้มีการตกลงซื้อขายกันในราคา ห้าแสนกว่าบาทนะครับตัวนี้ก็มีทำสีเช็คระบบนะครับเก็บถ่ายรั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คระบบระบบไฟปลอดไลท์ไฟเลนต่างๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับคือเก้าอี้นั่งเปลี่ยนใหม่นะครับโซ่เปลี่ยนใหม่แล้วก็ เกี่ยวกับ เรื่องภาษีนะครับอันนี้เราออกให้ฟรีค่าจะส่งฟรีแล้วก็ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นระบบแอร์ที่ว่าติดตั้งใหม่นะครับคือทั้งชุดไม่ว่าจะเป็นคอมใหม่นะครับหม้อน้ำรังผึ้งแอร์ใหม่นะครับพวกไดเออร์สายเสริมต่างๆนะครับน้ำยาแอร์ใหม่ทั้งเซ็ตนะครับไม่มีของมือสองนะครับใส่ใหม่หมดเลยนะครับก็จบในราคา ห้าแสนกว่าบาทเองนะครับลูกค้าก็ได้มีโอกาสนะครับจองผมมาในราคา ห้าหมื่น ในวันนั้นเลยที่มาดูรถในช่วงค่ำ แล้วก็รถเนี่ยไปถึงประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าเช็คระบบนะครับก็คืออีกประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใกล้เสร็จละอ่าคือมาถึงกลางกลางคันปุ๊บลูกค้าก็โอนมาอีกอันนี้คือคือผมไม่ได้บังคับลูกค้าโอนลูกค้าบอกว่าคือเขาอยากโอนเพราะเนื่องจากว่าเวลาวันนั้นคือจะได้โอนอีกทีเดียวอาจจะเป็นเพราะอ่าคือลูกค้าเนี่ยคือเป็นคนเกรงใจนะครับคือเหมือนเกรงใจเกรงใจผมแบบเอ่อเอาเงินไปไว้บ้างอะไรงั้นนะครับก็คือต้องขอขอบพระคุณลูกค้าครับที่มีเมตตามากๆนะครับแล้วรู้สึกว่าคือลูกค้าเองเนี่ยไปใช้งานเกี่ยวกับเพศงานหลวงนะครับงานรับจ้างนะครับอะไรอย่างนั้นก็คือพูดง่ายครับคือลูกค้าเนี่ยมีเป็นเหมือน ทำงานแบบราชการด้วยซ้ำนะครับจากที่ผมดูแต่คือผมก็ไม่ได้ถามเขารายละเอียดเยอะแต่เขาจะหาว่าเสือกนะครับ ก็คือรายการเนี้ยก็บอกไว้นิดนึงว่าเป็นรายการหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าชอบ เพราะเนื่องจากเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาดสี่สูบนะครับ เครื่องยนต์รหัสโค้ดลงว่า วี ยี่สิบสองศูนย์สาม นะครับ คือเครื่องยนต์เนี่ย สองพันสองร้อย ซีซี ถามว่าเยอะไหมโคตรเยอะเลย สี่สูบกำลังเนี่ยเหนือชั้นแน่นอน ติดแอร์สบายครับ ไม่มีโหลดไม่มีดึงนะครับ แล้วก็ระบบปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยเป็นปั๊มคายาบ้านะครับ ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย ลูกใหญ่มาก คือเรื่องกำลังถือว่าดีไวนะครับ จากที่ผมได้สัมผัสมา control สั้นแล้วนะครับ ชั่วโมงใช้งานก็ไม่สูงนะครับ ตัวนี้ผมรู้สึกว่าไม่เกิน สี่พัน หรือ ห้าพัน ไม่เกินนี้ครับ ไม่เกินนี้ คือสภาพ body ดั้งเดิมเนี่ยสวยนะครับ เป็นสีน้ำเงินหรือฟ้านะครับ ดูดีมาก ดูผิวพรรณดูดีสุดๆเลย ตรงนี้เราก็มีเก็บสีใหม่นะครับ เช็คนู่นเช็คนี่ มันก็เลยเปลี่ยนเป็นรูปแบบสีนี้ เพราะว่าเนื่องจากว่าคือคูโบต้าเนี่ยหลักๆแล้วเราจะคุ้นเคยเกี่ยวกับเป็นพวกรถไถหรืออะไรงั้น ซึ่งจะเป็นตัวสีแดงๆส้มอะไรงั้น ผมก็เก็บตามนั้น เพราะว่าเรารู้สึกว่าสีส้มเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของมันดี มันโคมาสุนะครับ โคมาสุเอกลักษณ์ของมันก็จะเป็นเหลืองอะไรเงี้ย เขียวอย่างเงี้ย เป็นแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้ออะไรงั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรายการที่ผมบอกไว้เลยว่าถ้าได้ครอบครองแล้วเนี่ยรู้สึกว่าประทับใจแน่นอน เพราะเครื่องยนต์ถือว่าแรงม้าเยอะสุดๆนะครับ สองพันสองร้อย ซีซี ถือว่าเยอะมากสำหรับในบรรดาพวกสายรถขุดคัดไซส์ขนาดสี่ตันนะครับ ก็คือนะครับสินค้าของเรานะครับที่ว่าเข้ามาเมื่อมาสักไม่กี่วันนี้ ก็จะมีโคมาสุ ยี่สิบขีดเจ็ด นะครับ สามสิบ ยู สาม โคมาสุ แล้วก็ยันม่า ไว โอ สามสิบ แล้วก็ที่ผมบอกว่าชุดใหม่แต่ผมยังไม่รีวิวนะ ชุดใหม่ก็จะเข้ามีประมาณสักต้นต้นเดือน ต้นต้นเดือนหน้าเลยก็จะเป็นวันที่หนึ่ง แล้วก็วันที่สามอะไรประมาณนั้นนะครับ สอง หนึ่ง สอง สามมาแหละนะครับ ต้นต้นเดือนหน้าก็จะมี สี่สิบขีดเจ็ด หลังคา สี่สิบ อ่า ขีดเจ็ด มีตู้ แล้วก็ ห้าสิบ ยู ยู สอง นะครับ มีตู้ สามสิบขีดเจ็ด หลังคานะครับ มีทั้งหมดสี่รายการนะครับ สี่รายการที่ ที่จะเข้ามาประมาณสักต้นต้นเดือนหน้า แต่ผมต้องบอกลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็คือลูกค้าถ้าผมพูดเรื่องนี้ไปลูกค้าบางส่วนอาจจะไม่ชอบผมแน่นอนนะครับ ก็คือผมต้องขออภัยล่วงหน้า ในบรรดานะครับ คือ สี่ คันนี้บวกกับ สาม คันก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับ ยี่สิบขีดเจ็ด สามสิบ ยู ยู สาม ที่จะมีสีเขียว สีม่วง อ่ะ แล้วก็สีแดงๆอ่ะแหละนะครับ ที่ว่าเพิ่ง ที่ว่าเพิ่งเข้ามาเมื่อล่าสุดผมรีวิวไปแล้ว คือ เจ็ด คันนี้ เจ็ด คันนี้นะครับ คือมีการจองเกิดขึ้นแล้วนะครับ ห้า คัน นะครับ จอง ยี่สิบขีดเจ็ด จองแล้ว ยันม่า สามสิบ ไว โอ นะครับ ไว โอ สามสิบ เนี่ยจองแล้ว สี่สิบขีดเจ็ด หลังคาจอง สี่สิบ อ่า ขีดเจ็ด ตู้เก่งจอง สามสิบขีดเจ็ด หลังคาจองนะครับเหลือ ห้าสิบ ยู ยู นะครับ สอง แล้วก็ สามสิบ ยู ยู สาม นะครับ ก็คือเหลือ สอง รายการนี้ต้องขออภัยลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ไม่ทันนะครับ เพราะสินค้าผม ผมบอกแล้วนะครับ ว่าคือมันต้องไวจริงๆ คือผมไม่ได้มาพูดเล่น ไม่ได้มาพิมพ์เล่นซีซัวนะครับ ผมก็เตือนไปแล้วนะครับ บอกไปแล้วว่า คือสินค้าของผมนะครับ คือต้องจองไว้เท่านั้นนะครับ ที่คู่ควร เราไม่ได้พูดว่าร้านเราเจ๋ง คือแบบโอ้โห ร้านอื่นมันก็มีเยอะแยะ ผมก็ยอมรับ แต่นี่คือเราพูดในฐานะที่แบบว่า มีบางกลุ่มที่เขายังไม่เข้าใจว่าโทรมากี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่ทันไม่ทันเพราะเจ้าอื่นเนี่ยคือบางคนเนี่ยคือเขา โหแบบจริงๆคือเขาใจถึงนะครับคือโอนจองปั๊มปั๊มเร็วมากแต่เราก็บอกตามตรงนะคือเราค้าขายมาอะไรมาผมเป็นพ่อค้าคือจะให้ผมมาเลือกเลือกลูกค้าเจ้านู้นเจ้านี้ให้มากกว่าไม่ใช่หรอกครับคือผมเน้นคนที่โอนเร็วที่สุด นะครับเราไม่ได้พูดว่าร้านเราเจ๋งเช่นเดิมนะครับเราผมไม่ได้พูดแต่คือผมบอกไว้ก่อนว่าคือสินค้าของเราเนี่ยมันมีระบบในการซื้อขายแบบนี้ซึ่งลูกค้าหลายคนก็จะถามว่าต้องซื้อขายแบบไหนถึงถึงจะได้รถจากคุณก็คือจริงๆมันไม่มีกฎหมายมันไม่มีอะไรที่มันบังคับอะไรแน่นอนนะครับคือสินค้าผมเนี่ยมันมาปุ๊บมันก็แค่ลูกค้าเขาติดตามที่เขารู้ว่าร้านเราทำดีไม่ดีอะไรไงคือเขาทราบคือเขาพร้อมที่จะโอนจองเราโดยที่ไม่ต้องมาดูรถห้าคันนี้นะครับผมต้องบอกอีกหนึ่งไม่มาดูรถเลยนะครับไม่มาดูรถที่ร้านเลยโอนจองปั๊บปั๊บห้าคันเรียงกันนะครับทุกวันนะครับวันนี้คันหนึ่ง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 แล้วก็วันนี้คันหนึ่งนะครับวันนี้เองนะครับลูกค้าจอง ยี่สิบขีดเจ็ด นะครับก็รวมแล้วเป็นห้าจากที่สี่นะครับเป็นห้าเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับคือต้องขออภัยลูกค้าท่านที่อาจจะไม่ทันนะครับเดี๋ยวเดือนหน้าผมนะครับจะมีเข้ามาอีกผมจะสัญญาว่าจะมาให้เยอะไม่แตกต่างกับชุดนี้เลยอาจจะมาเยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับรอบนี้ก็คืออย่าลืมนะครับกดติดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพราะเวลานั้นนะคือข่าวสารที่ผมอัปเดตล่าสุดเนี่ยมันจะได้เด้งไปข้อความของท่านนะครับให้ท่านเห็นว่าเฮ้ยอนุชารถมาลงแล้วท่านคลิกเข้าไปดูปุ๊บก็จะได้เห็นนะครับได้ได้ดูแล้วก็ได้ตัดสินใจซื้อก่อนใครนะครับบางทีลูกค้ายังไม่เข้าใจตรงจุดนี้ก็เลยไม่มีการติดตามกันไม่มีการกดกระดิ่งกันเจ้าอื่นที่เขากดอยู่แล้วเนี่ยคือเขาก็มีโอกาสที่จะมีมีโอกาสที่จะดูเร็วกว่าโอกาสตัดสินใจเร็วกว่ามีโอกาสจะมีโอกาสที่จะจองเร็วกว่าสำหรับวันนี้ผมอนุชานะครับลุงเลเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
Kick.